อ่าสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับ ยามมื้อเช้ามื้อใดมื้อใดก็พ้อแต่คนโลกาครับ ส่วนนี้ก็ดำให้ดำหน้าเนาะ มื้อนี้แวะมาทงหน้าก็ไปมาเห็น อันผู้บังคับใหญ่ครับยายจอมพุ่นน่ะนั่งอยู่เขี้ยวหมากอยู่พุ่นน่ะ โอ้ ยายจอม
จ้า
มาดูแลคนโลกาบ่
จ้า
โอ้ ว่ามันธรรมดาตัวนี้นั่งเบิ่งเลย
นั่งเบิ่ง
เด้อยายเด้อนั่งเอากำลังใจซอยเด้อ ครับผมรอเบิ่งกันครับ คุณน่ะมีฮอดเก้าอี้พร้อม อันนี้ก็ผู้ซอยผู้จัดการครับนี่ อันคุณพ่อย มาเบิ่งก่อนว่า มันได้จักมัดแล้วแม่นบ่พ่อย
ครับผมมาจ้างผมมาจ้างเพิ่นโลกา
เออ โอ้มาจ้างเพิ่นโลกามัดจักบาทนี่ มัดละสิบบาทแม่นบ่
วันละสี่บาทว่าซั่นบ่
ห่วยสี่บาทว่าผมฟังผิดแล้วซะเนาะว่ามัดละสิบว่าซั่น ห่วยว่าสิลวงโลกอยู่เด้นี่ อันจ้างคนบ่มีเวียกนะเด้อ อันผู้เสื้อสีฟ้านี่ คุณตุกครับ ตุกยกมือแน่ตุกยกมือแน่ โอ้ คนเอาการเอางาน เมื่อนั้นก็พาลูกเขยไปตัดหญ้าเนาะ ลูกเขยตัดหญ้าจนหัวหยองเบิด อันไม่เท่าดูหลาย โอ้ได้กล้าหลายเติบไปด้วยครับ อันยายยาย ยายเสือสีฟ้า
ไงแล้วเงยบ่
ยายสาม เงยขึ้นแน่เงยขึ้นแน่ ลกง่ายง่ายได้จักมัดละยาย จักมัดแล้ว โอ้ได้สี่สิบมัดแล้ว โอ้สี่สิบ คูณสี่บาท เท่าไหร่น้อบาทน้อคือเดี๋ยวเด้อ อันมาเบิ่งอันคุณนายมีบานี่ มีมี อันหัวแต่เห็นโลกามือนี่เด้อ
ลงมาโดนแล้วลง
ลกมาโดนแล้วโอ้ย นี่แหละอันแฟน
กล้าก็มีแต่หญ้า
อันแม่บ้านสร้างหญ้าครับอ่า แม่บ้านสร้างหญ้าสร้างซ่อม ผู้มีฝีมือ บ้านสังแป้นเฮานะครับ
มาเด้อมาเด้อมาลกกาน้ำกัน
เออมาเด้อเพิ่นเอื้อนแล้วโลกาน้ำกันครับใกล้สิแล้วแล้วมันบ่นี่
กล้ามวนมวนมาเด้อ
เออใกล้สิแล้วแล้ว โอ้ยนี่แหละครับ ชีวิต
กล้าก็ลกง่ายง่ายมีแต่หญ้า
โอ้ย มีการโลกาและโลกโลกหญ้าน้ำบ่
หญ้าพร้อม
โอ้ย
หญ้าพี่น้องเอ้ย
นาน โอ้ยอ่านผิดแต่มือนี่บ่แดดเนาะ
ให้แต่บ่แดด
เออคืมดี
คนละห้ากล้าก็ได้ สอบเรื่อง
เอาครับเดี๋ยวจะไปหาอัน ผู้เพิ่นนั่นเสือสีชมพูครับ หนุ่มรอได้นี่ โอ้มีการ ปิดน้ำเป่งน้ำพร้อมครับ อืม หาครับ เลาะผ้าเบิง ให้ตะกร้าให้สุดท้าย โอ้ยคนนะครับบรรยากาศ อ่าเป็นไง เกล อ่าสวัสดีครับโอ้ มื้อนี้เป็นวันหยุดหรือมื้อนี้
วันหยุดครับ
วันหยุดเนาะบ่ได้ทำงานอยู่พงโคนเนาะอยู่ร้านหยังก็เหรอ
โฮมช็อปครับ
โฮมช็อป มื้อนี้วันหยุดมาโลกาแม่นบ่
ครับลูก
โอ้ อันอันลกเป็นอยู่บ่ล่ะ
เพิ่งลกมือแรกนะครับ
เพิ่งลกมื้อแรกนี่โอ้เอาจบเจือเด้อ ผู้ละเตงแห้งไปใส่ย่ายผู้ละ <laughs> โอ้หญ้าหลายบ่ แต่ว่าก็กล้างามนี่เนาะ กล้างามกล้าเขาหยังนี่ฮะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เฮ้ยยายข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ ฮะ โอ้ข้าวเหนียวเนาะ กินข้าวเหนียวมันจังปั้นแน่น อ่า เอ้ยบรรยากาศครับ ชมเด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะต่างคนต่างเลงได้ครับนี่ มัดละสี่บาทครับพิกัดอยู่บ้านสร้างแป้น เทศบาลตำบลดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ โอ้ย เอาละครับ เอามาเจอ หัวหน้าผู้สวอีกบานี่ ยายยายไม่เห็นหยังละยายอยู่นี่ ฮะ อันสีซ้ำตะกร้าบ่ โอ้ซ้ำตะกร้ามือนี่ เอาทำความสะอาดก่อนเนาะ โอ้ยสุดยอดยายนี่แข็งแรง บ่ นานโอ้ยสุดยอดสุดยอด ครับยาย เออ นี่แหละครับบรรยากาศ อืม มีเพลงฟังแบบน้ำมวลมวลครับ บรรยากาศชีวิตบ้านๆของพี่น้องบ้านสังแป้นครับ โอ้ย คุณนะครับ อันกล้าอยู่นี่อันปิว ได้ประมาณจังมัดอยู่นี่ฮะ ลกมือนี่ พอสองร้อยบ่นี่ โอ้สองร้อยมัดครับนี่ สองร้อยมัด อืม เออ เอาละครับ มาคลิปสั้นๆได้ประโยชน์ นะครับ ม้วนๆ นะครับ จาก ทีมงาน บ้านสร้างแป้นนะครับ ช่วงนี้ก็ ถือโอกาสอยู่ดีมีแห้งครับ เฮ็ดตามพิถีชีวิตบ้านเฮาเลยแหละครับ ซอยเหลือกันไปครับ เออ อยู่ดีมีแห้งเด้อกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนบ่มีเวียกนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม